ไม่ต้องห่วงหน้าฉันเคยฟัดกับไอ้หมอนี่มาแล้ว เจ๊ กูเปลี่ยนใจแล้วกูอยากจะกลับเข้าไปข้างในกอดแขนนายมากกว่าเฮ้ยเราพอเปิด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 ดิเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นฟังฉันนะโอเค นายตัวเล็กกว่านายย่องเร็วกว่าอยู่แล้วเพราะอย่างนั้นนายต้องวิ่งหลอกล่อมันพอมันเริ่มสับสนแล้วนายจัดการมันด้วย Thunderbolt และต่อด้วย Volteccer
ฟังมันง่ายเนาะมึงไม่มาลงแข่งเองเลยล่ะและมีเรื่องที่จะขออย่างหนึ่งคือเอากูออกไปที
เฮ้ยคีป๊อต
เนอะ
ระวัง
ว้าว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 เฮ้ย กูถามจริงกูไปฆ่าพ่อฆ่าแม่มึงเลยไงมันโกรธกูขนาดนี้เนี่ย
เฮ้ยปิกาจูตอนนี้มันติดแล้วจัดการมันเลย
โอเควอล์กแท็กเกอร์ใช่ไหมเดี๋ยวจะจัดการให้
มาเร็วมาเร็วนายทำได้ ฮะ เฮ้พวกได้ทำอะไรอ่ะ
มันเบ่งไม่ออกอ่ะ เจาละเจาละเจาละเดี๋ยวนั่นตดนี่หว่า ใส่เน่าไปวันนี้กู ชิบหายแล้ว
ปิกาจูใส่เกียร์หมา
ไม่บอกกูก็ทำเฮ้ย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 กูมีบุญกูมีบุญเฮ้ยโอ้บุญไม่ถึงแล้ว
เชี่ยแล้ว
นายก็ไม่อยากทำไรเราจิปะเราออกจะน่ารักอะดูจิปิกาปิกา เนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย